ถ้าเกมคือโลกใบหนึ่ง Zenless Zone Zero ก็คือโลกที่ถูกซ่อนไว้ใต้ความวุ่นวายของเมืองใหญ่ โลกที่เสียงเพลงไม่เคยเงียบ และทุกการต่อสู้ต้องอาศัยจังหวะที่แม่นยำ ไม่ใช่แค่ฝีมือ แต่คือ sense วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับ Zenless Zone Zero หรือ ZZZ เกมใหม่จาก HoYoverse ที่หลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามีของและไม่ได้มาเล่น ๆ เลย แต่เกมนี้ไม่ได้มีแค่ความสวยหรือเพลงเพราะนะ มันซ่อนอะไรลึกกว่านั้นเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นระบบการเล่นที่มันจริง หรือเนื้อเรื่องที่พาเรากลับไปตั้งคำถามกับชีวิตในโลกที่เหมือนเมืองใหญ่ยุคปัจจุบัน ว่าจริง ๆ แล้วเรากำลังหนีอะไรอยู่ เรามาเริ่มกันที่โลกของเกมนี้กันก่อนเลยค่ะ ลองจินตนาการดูสิคะ ถ้าอยู่ดีๆ โลกที่คุณเคยรู้จัก พังพินาศไปต่อหน้าต่อตา เพราะมีบางสิ่งปรากฏขึ้นจากโพรงมิติที่ไม่ใครเข้าใจ มันชื่อว่า Hollow เจ้า Hollow มันไม่ใช่แค่หลุมหรือพายุธรรมดา มันเหมือนรอยแยกของกฎแห่งโลก ความจริงบิดเบี้ยว เวลาไหลย้อน ทุกสิ่งไม่เป็นดั่งที่ควรจะเป็น ใครที่เข้าไปมีน้อยคนมากที่จะกลับออกมาได้ และส่วนใหญ่ความทรงจำของเขาก็ไม่ใช่ของเดิมอีกต่อไป โลกภายนอกล่มสลาย ผู้คนหนีตาย เมืองล่มจม แต่ยังมีหนึ่งเมืองที่เอาตัวรอดจากหายนะนี้ได้อย่างเหลือเชื่อ เมืองนั้นชื่อว่า New Eridu New Eridu เป็นเหมือนโอเอซิสแห่งสุดท้ายในโลก เทคโนโลยีล้ำหน้า หุ่นยนต์เดินกันว่อน ถนนเต็มไปด้วยป้ายไฟ กลิ่นกาแฟในร้านสะดวกซื้อ กับเสียงเพลงจังหวะชวนโยกเบาๆ ดูเผินๆ มันอาจดูเหมือนโลกธรรมดาที่กลับมาอยู่ได้อีกครั้ง แต่ความจริงคือ เมืองนี้รอดมาได้เพราะรู้จักการควบคุมและใช้ประโยชน์จาก Hollow ที่อื่นๆ เอาไม่อยู่ แต่ที่นี่กลับเรียนรู้วิธีเปิดเข้าไปใน Hollow เพื่อค้นหาทรัพยากรบางอย่างที่ไม่มีทางหาได้จากโลกภายนอก ทั้งเทคโนโลยี โบราณวัตถุ พลังงานประหลาด รวมถึงสิ่งที่อธิบายไม่ได้ นี่แหละคือจุดเริ่มต้นของธุรกิจใต้ดิน มีบางคนที่เสี่ยงเข้าไปใน Hollow เพื่อแลกกับเงินก้อนโต แต่ไม่ใช่ใครก็เข้าไปได้ เพราะมันอันตรายสุดๆ ที่นี่จึงเกิดอาชีพใหม่ขึ้น ชื่อว่า Proxy คนที่ทำหน้าที่เป็นตัวกลาง คอยช่วยเหลือ ควบคุม และนำทางเหล่าผู้กล้าเข้าไปใน Hollow อย่างปลอดภัย และนั่นก็คือคุณเองค่ะ ผู้เล่นจะได้รับบทเป็น Proxy ที่เลือกได้ว่าจะเป็น Weiss ตัวแทนหนุ่มนิ่งลุคเท่ หรือ Belle สาวมั่นขี้เล่นแต่มีไหวพริบ ทั้งสองมีหน้าร้านเล็กๆ เป็นร้านวิดีโอเก่า ที่ตั้งอยู่ริมถนนโล่งๆ ของ New Eridu แต่เบื้องหลังคือ partner คู่หูที่รับงานเถื่อน จัดทีมลุย Hollow ให้กับแก๊งต่างๆ ที่อยากหาเงิน หาอำนาจ หรือหาความจริงอะไรบางอย่างจากข้างใน มันเหมือนการเป็นเอเย่นต์ลับที่มีsafe house เป็นร้านเช่าหนังเก่า รับงานแปลกๆ เจอลูกค้าเพี้ยนๆ และบางทีก็ต้องลุยเข้าไปใน Hollow เอง ที่ข้างในนั้นไม่เคยเหมือนเดิมสักครั้ง บางครั้ง Hollow ที่เปิดขึ้นมากลับเป็นเมืองร้างโบราณ บางครั้งเป็นลานโรงไฟฟ้าที่ยังทำงาน หรือแม้แต่โลกที่เหมือนหลุดออกจากฝันร้าย ทุกครั้งที่เข้าไป เราไม่รู้ว่าจะเจออะไร แต่รู้แน่ ๆ ว่าจะไม่ได้กลับออกมาเหมือนเดิม นี่แค่โลกเบื้องต้นของ Zenless Zone Zero นะคะ ยังไม่ทันได้พูดถึงแก๊งต่างๆ ที่คุณจะได้ร่วมงาน ตัวละครเพี้ยนๆ แต่มีเสน่ห์เหลือเกิน หรือระบบการต่อสู้ที่จัดจ้านอย่างกับแอคชั่นอนิเมะดีๆ ไว้เราจะเล่าต่อกันในตอนถัดไปค่ะ
ระบบหลักของเกมนี้มีอยู่ 4 ส่วนใหญ่ ๆ ที่ต้องเข้าใจให้แม่น ระบบการต่อสู้ Combat System ไม่ใช่แค่กดมั่ว แต่คือการเต้นรำในสนามรบ ใน Zenless Zone Zero เราจะจัดทีม agent เข้าต่อสู้ครั้งละ 3 คน โดยการต่อสู้เป็นแบบ Real Time Action ที่ต้องอาศัยจังหวะและการสลับตัวเป็นหัวใจเลยค่ะ ระบบเด่น Switch Combo สลับตัวเมื่อศัตรูโดน Stagger เซหรือล้ม จะต่อคอมโบได้รุนแรงและลื่นไหลมาก Assist Follow Up ถ้ากดสลับตัวให้ตรงจังหวะหลังศัตรู โดนตีหนักๆ ตัวถัดไปจะโผล่มาโจมตีทันทีแบบเท่สุดๆ Perfect Dodge and Parry ถ้าเราหลบหรือป้องกันได้ตรงเวลา เวลาจะช้าลงชั่วขณะแบบ Witch Time ใน Bayonetta แล้วสวนกลับได้แรงๆ จังหวะนี้คนดูจะว้าว คนเล่นจะภูมิใจ บอกเลยว่าเกมนี้ไม่ใช่แค่ตีแรง แต่คืออ่านเกมให้ออก ใครชอบเกมที่ให้skill play ได้ใช้จริง ต้องหลงรักแน่นอนค่ะ ระบบตัวช่วย Bangboo หุ่นน้อยสาย support ที่เก่งกว่าที่คิด Bangboo ไม่ใช่ของประดับ แต่คือ AI หุ่นตัวน้อย ที่มีความสามารถเฉพาะตัวแต่ละตัว โดยจะแบ่งเป็นสาย buff ทีม เพิ่มพลังโจมตี ป้องกัน ฟื้นฟู damage เสริม ปล่อย EMP ปาระเบิด ยิงสนับสนุน Tactical ลด cooldown รีพลัง สร้างสภาวะพิเศษให้ศัตรู การเลือก Bangboo ต้องให้เข้ากับทีม agent ที่ใช้ด้วยเช่น ถ้าใช้ทีมธาตุไฟ ก็ควรใช้ Bangboo ที่ buff ไฟจะยิ่งแรง ถ้าใช้สาย stun ก็ควรเอาหุ่นที่ช่วยล็อกศัตรูไว้ให้นิ่งค่ะ ระบบ Hollow Deep Dive บอร์ดเกมผสม roguelike ผจญภัยในโลกประหลาด นี่คือหนึ่งในระบบที่แตกต่างจากเกมแอคชั่นทั่วไปอย่างชัดเจน ก่อนจะเข้าไปลุย dungeon Hollow เราจะเดินบนกระดานที่คล้ายเกมเศรษฐี มีทางให้เลือกและแต่ละช่องคือเหตุการณ์ เช่น เจอศัตรูต้องสู้ เจอไอเทมหรือของหายาก เจอ quest ย่อยหรือเนื้อเรื่องสุ่ม โอกาสเสี่ยงโชคมีทั้งดีและร้าย จุดนี้ทำให้การเล่นแต่ละครั้งไม่ซ้ำ เหมือนเล่น roguelite แบบเบาๆ ผสม Turn-Based Strategy และเราต้องบริหารทั้งพลังชีวิต เงินในเกม ไอเทมที่เก็บ และเลือกว่าจะสู้ต่อหรือถอนตัว ระบบอัปเกรดและกาชา ทำทีมให้อยู่รอดและเก่งแบบมีสไตล์ ใน Zenless Zone Zero มีระบบอัปเกรดคล้าย Genshin และ Honkai Star Rail แต่มีความเฉพาะตัว Agent แต่ละคนมีคลาสชัดเจน สายฟัน Slash ยิง Pierce ระเบิด Strike ธาตุไฟ น้ำแข็ง ไฟฟ้า เป็นต้น ต้องอัพ2อย่างคือ ตัวละครเองแล้วก็อาวุธที่เรียกว่า V Engine ตัวละครและอาวุธระดับสูงจะได้จากระบบกาชา ซึ่งมีเรท 5 ดาวประมาณ 0.6%และการันตีทุก 90 ครั้ง ถ้าเพิ่งเริ่มเล่น ขอเตือนด้วยความหวังดี อย่าเพิ่งอัพทุกตัว ให้เลือกทีมหลักก่อนสัก 4-5 คน แล้วลงลึกเลยเพราะเกมนี้ทรัพยากรอัปเกรดมีจำกัดมากๆ การกระจายจะทำให้ทีมอ่อนหมด ระบบอื่นๆเสริมที่น่าสนใจมี ระบบ faction หลากหลาย เช่น Victoria Housekeeping Belobog Heavy Industries เป็นต้น แต่ละกลุ่มมีตัวแทนเฉพาะ เหมือนเป็นแฟนคลับของวงดนตรีเลยค่ะ มีระบบ Story Mission Daily Quest Weekly Challenge และกิจกรรมหมุนเวียนเรื่อยๆ Co-op ยังไม่มีแบบเต็มระบบในช่วงเปิด แต่มีแผนจะพัฒนาต่อในอนาคต สรุปง่ายๆ คือ Zenless Zone Zero เป็นเกม Action RPG ที่รวมระบบการต่อสู้แบบมันมือ การวางแผนทีมอย่างลึก และประสบการณ์ผจญภัยใน dungeon ไม่ซ้ำกันเข้าไว้ด้วยกัน เหมาะกับใคร คนที่ชอบเกมเนื้อเรื่องดี ตัวละครเท่ คนที่ชอบต่อสู้แบบมีจังหวะและความคิด ไม่ใช่แค่กดมั่ว คนที่อินกับระบบแฟนคลับ ตัวละครแบบไอดอลและหุ่นช่วยสุด cute คนที่เคยเล่น Genshin Honkai Star Rail แล้วอยากได้อะไรใหม่ที่ไม่ซ้ำ Zenless Zone Zero ไม่ใช่แค่เกม มันคือโปรเจกต์ฟอร์มยักษ์ที่ HoYoverse ยอมลงทุนทั้งทุน ทั้งทีม ทั้งวิญญาณ ลองจินตนาการว่าโลกหลังวันสิ้นโลกกลายเป็นเวทีหนังไซไฟ feel cyberpunk ผสม arcade ญี่ปุ่นยุค 90 แล้วอยู่ๆ ก็มีแก๊งพระเอกนางเอกที่ไม่ได้มาแค่ต่อสู้ แต่แต่งตัวดี character เลิศทุกคนมีสไตล์แบบเหมือนเลือกนักแสดงจากหนังคนละเรื่อง แต่ดันมาอยู่เรื่องเดียวกันแล้วมันลงตัวซะงั้น ตัวละครในเกม เหมือนดารารวมตัวเล่นหนังฟอร์มยักษ์ ใครอยากเป็นแฟนคลับก็เลือกได้เลยค่ะ แอนบี้ นางเอกแนวแอคชั่น เงียบขรึม ตัดผมบ๊อบ ถือดาบ feel เหมือนนักฆ่าจากหนังไซไฟ นิโคผู้จัดการแก๊ง โทนสีเป็นชมพู ชมพู พูดเยอะอารมณ์เหมือนพี่สาวสายฮาแต่หัวไว สุดท้ายเป็นคนพาเรื่องไปไกลเสมอ บิลลี่พระเอกสายยิงสุดเท่เหมือนเอาตัวประกอบจากคาวบอยบีบอปมาผสมกับเดดพูลเบาๆ และยังมีตัวละครอีกเพียบที่เหมือนพวกนักแสดง character จัดๆ โผล่มาให้เราตกหลุมรักซ้ำแล้วซ้ำอีก ระบบการต่อสู้เหมือนฉากแอคชั่นในหนังที่ถูกตัดต่อแบบเนียนสุด ZZZ ไม่ใช้ระบบ Turn Based นะจ๊ะ มันคือ Real Time สู้จริง ตัดสินกันด้วยจังหวะและ combo ต่อเนื่อง มันไม่ได้เน้นแค่ตีแรง แต่เน้นว่าคุณกดจังหวะได้เนียนไหม ถ้าคุณสลับตัวละครตอนศัตรูจะฟาดได้พอดี บุ้ม คุณได้burst combo สุดอลังแบบเหมือนฉากในหนัง ที่ตัดสลับกล้องอย่างเทพ ทุกตัวละครมีจังหวะเพลงของตัวเองเวลาสู้ เหมือนหนังที่เพลงประกอบไม่ใช่แค่background แต่มันคือนักแสดงร่วมอีกคน ระบบจัดทีมเหมือนจัดวงดนตรี ต้องคิดว่าใครจะเป็นกีตาร์ ใครจะเป็นเบส ใครจะเป็นร้องนำ เพราะ combo จะไหลลื่นก็ต่อเมื่อ 3 คนนี้เคมีตรงกัน เช่น เอาตัวโจมตีฟ้าฟาดอย่างไลคาออนมาเปิด แล้วสลับเป็นนิคอที่คุมเวทีด้วย Crowd Control ปิดท้ายด้วยแอมบี้กด burst สวยๆ เหมือนวงดนตรีที่ซ้อมกันมาอย่างดี แล้วพอขึ้นเวทีมันคั่ว flow เมือง New Eridu location ลับในหนังไซไฟสุดสวย เหมือนเมือง cyberpunk ที่ไม่มืดมน แต่มีสีชมพูฟ้าแทรกอยู่ตลอดเวลา เต็มไปด้วย NPC ที่ดูมีชีวิต เดินคุยเล่นมือถือ ขี่สกูตเตอร์ มีฉาก arcade เกมตู๋ มีร้านอาหารสตรีทฟู้ด มีทีวีเปิดเพลง synthwave lo-fi เหมือนเราเดินเข้าไปในโลกที่เคยดูในอนิเมะญี่ปุ่น แต่ตอนนี้เราควบคุมมันเอง ระบบสำรวจเหมือนเกมกระดานปริศนา เวลาเข้าไปสู่Hollow เหมือนประตูนรกไซไฟ จะไม่ใช่แค่ลุยไปเรื่อย ๆ นะจ๊ะ แต่จะเหมือนเราคุมวงจรกลไกด้วยทีวี CRT และแผงบังคับ มีกลิ่นอายของห้อง Escape Room ผสมกับหนังอินดี้ แล้วเวลาคุณแก้puzzle ได้มันคือ feeling แบบเก่งจริงกรู เพลง เหมือนเลือกเพลงจาก Spotify ที่เรียงเพลงดีเกินไป เกมนี้ไม่มีเพลงธรรมดา เพราะทุกเพลงคือการกำกับอารมณ์เหมือนหนังดีๆ ที่มีซีนเงียบแล้วขึ้นเพลง lo-fi เบาๆ หรือเวลาเข้าฉากบู๊ เพลง synth rock ก็พุ่งมาทะลุหู ฟังแล้วตีกลับห้องซ้อมเต้นแบบไม่รู้ตัว กระแสในไทย พูดกันตรงๆเกมนี้ยังไม่ได้mass เท่า Genshin หรือ Star Rail แต่คนที่เล่นแล้วรักเลย เพราะมัน niche แต่สวย สไตล์ญี่ปุ่นแต่มีความเป็นตัวของตัวเองสูงมาก fan art เยอะขึ้นเรื่อยๆ เริ่มมีคนคอสเพลย์ แฟนคลับก็แชร์มุก แชร์ฉากเด็ดๆเหมือนซีรีส์รายตอนที่รออัปเดตทุกสัปดาห์ เหมาะกับใคร
คนที่เบื่อเกม Turn-Based แต่ไม่อยากลงแรงหนักแบบเกมต่อสู้สาย hardcore คนที่ชอบงานศิลป์ ดีไซน์ เพลง การแสดงตัวละครที่มีเสน่ห์ คนที่อยากตามเรื่องราวแบบเป็นซีรีส์ สัปดาห์ละตอน แต่ก็เล่นสนุกได้เรื่อยๆ ไม่เครียด สรุปสั้นๆ แบบเมาส์ต่อท้าย Zenless Zone Zero เหมือนหนังไซไฟอินดี้ที่รวมดาราดีไซน์จัด เสื้อผ้าสุดจี๊ด เพลงประกอบเท่ และฉากบู๊ที่flow ยิ่งกว่าคลาสเต้น แถมเนื้อเรื่องก็ลึก แสบ และน่าตาม มันอาจจะไม่ได้บูมสุดแบบ Genshin แต่มันเท่เกินต้าน ถ้าพร้อมยกมือสมัครเป็น agent แล้วไป New Eridu กันเลยค่ะ Zenless Zone Zero คือเกมที่เล่นคนเดียวก็เพลิน เนื้อเรื่องเข้มข้น มีเส้นเรื่องหลักกับ sub story ที่อบอุ่นมากจริง ๆ ตัวละครทุกตัวมีความลึก และทีมผู้สร้างก็ใส่ใจรายละเอียดมากจริง ๆ ไม่มีauto fight ต้องตั้งใจเล่นเองทุกครั้ง มันอาจจะไม่ใช่เกมที่เหมาะกับทุกคน แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบเกมแอคชั่นฝีมือ ชอบจัดทีม ชอบฟังเพลงเพราะๆ แล้วอยากมีเกมที่ค่อยๆ พาเราไปรู้จักโลกอีกใบหนึ่ง ZZZ คือเกมที่คุณไม่ควรพลาดเลยค่ะ และบางทีเกมนี้อาจจะไม่ได้สอนให้เราชนะศัตรู แต่มันอาจจะสอนให้เรากล้าเผชิญกับความว่างเปล่าในใจเราเองก็ได้นะ ขอบคุณที่ฟังกันจนจบค่ะ ถ้าชอบการเล่าเกมแนวนี้ฝากกดติดตามด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า
店長、次はどの方向に行けばいいんだ？